โคตรเซอร์ไพรส์ยอมรับแบบตรงๆว่าถ้าดูสัปดาห์แรกมาแล้วมาดูสนามเนี้ยเชื่อว่าหลายคน
ครับ
ที่มันพูดได้ชัดเจนคือต้องชื่นชมหัวใจนักกีฬาไทยอ่ะที่แบบ
ใช่
แพ้เกาหลีมานะเว้ยแบบแพ้ทีมแบบ30กว่าเงี้ย
ครับ
แล้วมันกลับมาได้อ่ะคือแบบ
อืม
คือข้อดีเลยนะวันนี้ middle block ดีมาก จริงๆ
ใช่ใช่ทัดดาวกับทยานี่คือผมให้ man of the match ได้2คนเลยนะในนัดเดียวเนี่ยไม่รู้จะเลือกใครอะนะเดี๋ยวคุณพูดไปก่อนผมจะเข้าไปดู
ครับ
stat กับ box score ให้นิดนึงนะครับ
ผมถ้ามุมผมนะผมให้หัตถยาจริงๆเพราะหัตถยาเนี่ย ทำแต้มได้เยอะมากแล้วก็เป็นแต้มสำคัญที่ทำให้ไทยทำได้ดีนะครับแล้วก็ทัดดาวเองเนี่ย
ครับ
ด้วยความเป็นผู้นำทีมอ่ะผมว่าเธอยืนได้แล้วมันเหมือนสัปดาห์แรกมันตื่นเต้นอ่ะมันเป็นกัปตันทีมอ่ะมันแบบเอ้ยมันทำไงวางตัวไม่ถูกแต่ตอนนี้พอเริ่มวางตัวถูกประกอบกับทั้งเตยทั้ง
มีส่วนมีส่วน มีส่วน
ทัดดาวเนี่ยพอมันแบบมันยืนทัดกันมันแบบเล่นเข้าขากันอยู่แล้วปกตินะ
ครับ
แล้วพอไม่ต้องพะวงกับเกมอ่ะเพราะว่าวันนี้เซตเตอร์ก็ทำได้ดีด้วย นุกนิกแทบจะเป็นตัวกำหนดเกมที่ใช้ได้เลยนะเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ
นะเซอร์ไพรส์สุดๆ
คือลูกนิกอะเป็นมือเซตที่ดีอยู่แล้วแล้ววันนี้ยิ่ง
แล้วก็ อืม
เหมือนว่าได้ยาดีจากใครมาไม่รู้ได้รับการกระตุ้นจากใครมาไม่รู้ยิ่งตั้งใจอ่ะดูก็รู้เลยว่าตั้งใจมากแล้ววันนี้นุกนิกจะสังเกตว่าแทบไม่เล่นบอล2เลยซึ่งปกติชอบเล่นมากพี่แชมป์
อืม อืม อืม
นะครับนิ่งในระดับไทยลีกเนี่ยเล่นทุกนัดนะครับวันนี้ไม่เล่นเลยคือแต่ว่า
อืม
concentrate กับเกมมากนะครับเลือกเล่นช็อตที่มั่นใจอย่างเดียวเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณให้ใครเป็น
อืม
man of the match นะระหว่างทัดดาวกับหัตถยาคุณยังไม่ดู box score ใช่ไหม
ให้เตย
ให้คุณดู box score ยังไม่ดูใช่ไหม
ยังไม่ดู
โอเคเตยนี่วันนี้เป็น top score ของเรานะครับ16คะแนนนะครับตามมาด้วยวิภาวี15คะแนนทัดดาว14คะแนนคุณเชื่อว่ามันน้อยครั้งมากที่จะเกิดโอกาสในแมตช์ระดับโลกที่บอลเร็ว2คนจะได้คะแนนรวมกัน30คะแนนนะ
โอ้โห ใช่ใช่
พิมพิชยา12ชัชชุอร11นะครับธนชา2แต้มแล้วก็นุกนิกได้ไปแต้มหนึ่ง หัตถยาได้แต้มจากการตีไป12ครั้งนะครับการบล็อกไป2ครั้งแล้วก็เสิร์ฟเอสไปอีก2ลูก
อืม
ช่วยทีมได้สุดยอดมากวันนี้นะครับ
อืม อืมอืมเฮ้ยพี่เคยพูดไว้สัปดาห์แรกว่าถ้าเราจะชนะคู่ต่อสู้เนี่ยมันต้องมีนักกีฬาที่ทำแต้มเกมหนึ่งได้20แต่ว่าวันนี้สิ่งที่มันโดดเด่นมันกลายเป็นว่า
2 คน
ตัวหัวเสาเราก็ทำแต้มในเกณฑ์มาตรฐานนะ16แต้มวิภาวีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า middle block มัน 30ไง
15 15 วิภาวี 15
middle block 2 คนอ่ะ
ใช่ คือมัน
เออ
คืออย่างนี้คือมันควรจะเป็นหัตถยากับทัดดาวเนี่ย เปลี่ยนสภาพไปเป็นบุ๋มบิ๋มกับวิภาวีใช่ป่ะแล้วเอาแต้ม
ครับ
ของหัตถยากับทัดดาวเนี่ยไปใส่แทน บุ๋มบิ๋มกับพิมพิชยา
ครับ
มันควรจะสลับแบบนั้นไงแต่กลายว่าวันนี้ MB เรานี่แบบโอ้โห คือถ้านั่งคุยกันเองก็เกิน เกินมากนะครับเล่นกันแบบ
คือ แบบ เซอร์ไพรส์สุดอะเซอร์ไพรส์สุดเพราะว่าวันนี้คุณผู้ชมมีนักกีฬาในสนามที่ทำแต้มเกิน10คะแนนเนี่ย5คนอะ
ครับ
ถูกไหม ชัชชุออนน้องบีมทัดดาววิภาวีหัตถยา
ใช่ อืม อืม ครับ
โอ้โห หมายความว่าถ้าไปดูคู่ต่อสู้ดูโดมินิกันหน่อย
ก็มี
โดมินิกันเนี่ยมี20ก็คือกอนซาเลส
เดอะแบก เขากอนซาเลสโลเปสนะครับเดอะแบกเขาที่
แต่ค่าเฉลี่ยการทำแต้มของเขาเป็นรองไทยเกมเนี้ย
ใช่เพราะว่าเขามีโดดขึ้นมาอยู่2คนก็คือกอนซาเลสกับเปนาอิสเบลที่เหลือก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ หลักเดียวเป็นหลักตัวเลขหลักเดียวเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมฮะ
แล้วบล็อกของเขาเป็นรองเรานะเขาบล็อกได้แค่4แต้มเองนะเกมนี้เหลือเชื่อเนาะ
4 ครั้งทั้งเกมทั้งที่เขาใหญ่กว่าเราตั้งเยอะถูกไหมฮะ
แต่เราบล็อกได้5ลูกนี่เกมระดับโลกไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะ
ใช่เพราะว่าการอ่านเกมของเราวันนี้เราทำได้ดีนะครับ
ถูกป่ะ
วันนี้ของเราที่ไม่ลงสนามก็จะมีกติกาทิชากรแล้วก็อัชราพร3คนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าได้ลงครบทุกคนพี่แชมป์
<laughs>
นะฮะ น่าจะมีโอกาสได้ลงครบทุกคน นะครับก็ต้อง
เหลือจะเชื่อ
แต่จริงๆผมก็มีจุดที่ยังต้องตำหนิทางทีมงานผู้ฝึกสอนนิดนึงนะเซต3ก็เรียกเวลานอกช้าไปวันนี้มันโชคดีที่มันกลับมาได้นะครับคือถ้ามันกลับไม่ได้คุณจะโดนถล่มเยอะ
กลับมาแบบหัวใจจะวายอ่ะบ้าไปแล้วนำ 8-2อ่ะยังติดตายอยู่เลยดิ๊กเกิดอะไรขึ้นวะตอนนั้นมันแบบ
ครับ
มันช็อตไปดื้อๆเนาะ
ครับ
น้องเตยน้องแนนสุดยอดแต่เกมนี้โดยรวมอ่ะ ก็เป็นข้อดีที่น้องเพียวไม่มาเหมือนกันนะเพราะว่าก็ได้แบบฟื้นร่างกายไปอีกแต่ว่าได้เข้ามาอยู่ใน body ของทีมอ่ะ นะ
คือมันดีตรงที่บุ๋มบิ๋มเขากลับมาได้ไงพี่แชมป์ ถ้าบุ๋มบิ๋มเขากลับมาไม่ได้เนี่ยโอ้โห คือเราอาจจะไม่ชนะก็ได้อะเพราะเขาก็ช่วยเยอะในเซตที่4อะถ้าเพียวลงก็คือเพียวก็จะแทนบุ๋มบิ๋มไงผมว่าเพราะว่าวิภาวีอยู่ในช่วงที่
ใช่
on form อะไม่น่าจะโดนเปลี่ยนออกนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ไทยร่างทองเย่ พูดถึงโค้ชยะหน่อยวันนี้เป็นไง
ครับ
บริบท ดีขึ้นไหม
ผมว่าวันนี้โค้ชยานี่ก็ อย่างที่ผมบอกไปมีจุดเดียวที่ตำหนิก็คือเซตที่4อ่ะเราไม่ควรปล่อยให้เขาแซงขนาดนั้นแล้วค่อยเรียกเวลานอกอ่ะเต็มที่คือ เต็มที่เลยคือถ้าคุณนำเขาเลยระยะห่าง 3-4 แต้มเนี่ยเสมอคุณต้องเรียกแล้วบางโค้ชบางท่านนี่ใกล้เข้ามา1แต้มก็เรียกแล้วนะครับแต่ว่าเราเรียกเวลานอกช้าไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ต้องตำหนิเพราะว่าเรากลับมาได้ในเกมนี้ก็เอาไปพิจารณาปรับปรุงกันต่อในเกมต่อไปส่วนอื่นๆการเปลี่ยนตัววันนี้ อยู่ในองค์ประกอบที่ผมว่าสมเหตุสมผลนะ ไม่ได้เปลี่ยนเยอะแยะอะไรมากมายการออกสตาร์ท
อืม
ต้นเซตจากเซต1เซต2ไปเซต2ไปเซต3ไม่ได้มีการเปลี่ยนแบบยกชุดแบบเหมือนสนามแรกนะครับแล้วก็
อืม
ยัง มีการซุ่มใช้อาวุธลับก็คือปลายเซตเอาลงมาเสิร์ฟแม้ว่าจะยอมเสียหน้าบล็อกแต่ว่ามันก็ประสบความสำเร็จในช่วงเซตแรกที่ยูฟ่าลงมาเสิร์ฟแล้วทำให้เราขึ้น set point ได้นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่น่าชมเชยนะครับส่วนการจัด
อืม อืม
line up ก็ถือว่า เป็นอะไรไปตาม pattern ของมันอยู่แล้วเพราะว่าเราก็จัดผู้เล่นชุดที่เรามองว่าดีที่สุดลงสนามอยู่แล้ววันนี้นะครับทั้งหัด
อืม
บอลเร็ว2คนมือเซตหัวเสา2คนแล้วก็ตัว บีหลังเองวันนี้น้องบีมก็ได้ถือว่าตีเรียกความมั่นใจแล้วกันหลังจากสนามแรกก็บทบาทค่อนข้างน้อยอะนะ
อืมอืม
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นตัวสกอร์เบอร์1ของเราอยู่เลยนะครับเดี๋ยวต้อง
อืม อืมอืม
ไปดูในเกมวันพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ฉายแสงหมดผมมั่นใจมากพรุ่งนี้ว่าเราจะเล่นได้อยู่ในเกมของเราอะ นะครับในการเจอกับฝรั่งเศส
อืม อืมพี่ว่าจุดพลิกผันของสัปดาห์ที่2นะ อย่างที่พี่วิเคราะห์ไว้เป๊ะนะเว้ยอันนี้เชื่อมั่นอยู่ข้อหนึ่งคือ
ครับ
timing ของการแข่งขันเวลาของการแข่งขันนี่แหละสำคัญ
ใช่
ที่บอกเลยที่ไปบราซิลเนี่ย พอมันกระโดดข้ามโซนอ่ะ เรามีปัญหามันห่างกัน12ชั่วโมงถูกไหม
<laughs> ก็
แต่พอ
จาก
เรามาเล่นที่เนี่ยแล้วอย่างที่บอกว่านักกีฬาไทยส่วนใหญ่อ่ะปัจจัยสำคัญไม่อยู่ตรงนี้เลยคือเราเล่นที่ญี่ปุ่นเกาหลีถูกป่ะเป็นหลัก
ครับ ใช่
ดังนั้นเนี่ย พอมันมี time ตรงนี้ปุ๊บอ่ะ มันทำให้เห็นความกระปี้กระเป๋าในสภาพร่างกายของนักกีฬานะอันนี้ไม่ได้อ้างนะว่า
เพราะ
ไปบราซิลแพ้ว่าอะไรต่างๆ
ว่า ไอเวลาที่เราไปบราซิลแล้วเวลาที่เราต้องแข่งอะคือเวลาที่เรานอนอยู่ใช่ปะล่ะ
ใช่
<laughs> เออเวลาที่เรานอนอยู่
ใช่
<laughs> เป็น เราคือโอเคแหละเราไปก่อน 3-4 วันก่อนแข่งแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่มันจะทำให้กล้ามเนื้อทำให้สมองสั่งการหรือว่าทำให้แขนขาของเรามันอยู่ในจุดที่มันพร้อมที่จะใช้งานในเวลาที่ปกติเวลาเนี้ยเรานอนอ่ะใช่ป่ะพี่แชมป์ถูกไหมฮะมัน
อืมอืม
เป็นการฝืนร่างกายตัวเองอ่ะ
ใช่
บังคับให้ต้องเอาร่างกายมาใช้งานน่ะแม้ว่าคุณจะพยายามบังคับมันมาแล้ว 3-4 วันแต่มันก็เป็นการบังคับอยู่ดี <laughs> ใช่ไหมครับมันไม่ธรรมชาติแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
ซึ่งมันก็น่าจะ
แล้ววันนี้อย่างที่
ครับ
เอาอันนี้ต่อเลยนี่ก่อน
ซึ่งผมมองว่ามันก็คงจะ ไม่ต่างกันมากกับเวลาที่ทัพสหรัฐทัพญี่ปุ่นทัพอาร์เจนตินาต้องมาเล่นในเอเชียผมว่าเขาก็ต้องมีอิดโรยเหมือนกัน นะ
อืมใช่ ใช่ใช่
ครับ
แล้ววันนี้การชนะ 3-1 เนี่ยมันไม่ได้แค่แบบโมเมนตัมเรื่องของหัวใจในการชนะนะคุณผู้ชมการชนะ 3-1 โดมินิกันทีม
ครับ
top 9ของโลกเนี่ยมันทำให้คะแนนของไทยเนี่ยบวกไปสูงถึง 12.7 นิก คิดดูดิ มันบวกน่าจะบวกสูงสุดบวกสูงกว่าปีที่แล้วอีกนะ
ก็ได้จากไอ้นี่แมตช์เกาหลีแหละคืนมาเพราะว่าเราก็โดนลบไปประมาณนั้นแหละ <laughs> นะครับเออ
เออเราโดนลบกับเกาหลีไปประมาณนั้นใช่ป่ะใช่ป่ะแพ้
มัน เออ
ใช่ใช่
เยอะกว่านั้นไปนิดนึงมัน real time เลยไหมเดี๋ยวผมดูนิดนึง นะครับ
<laughs> ไอ้
เออ
ไอ้ปาล์มเดี๋ยวพี่โทรกลับแป๊บนึงโอ้โห ปาล์มโทรมาไม่รับเดี๋ยวพี่โทรกลับนะ <laughs> กำลังเดือดกำลังเดือด
ใครวัด ใครวัดวาทะเหรอวาทะเหรอ
ไอ้ปาล์ มวาทะ
เออ เอ
เกาหลีไปก่อนไทย นะ
าอันดับในตารางคะแนนคร่าวๆของเนชั่นลีกตอนนี้ไปก่อนแล้วกันเราขึ้นมาที่ 13เลยพรวดเลยพี่แชมป์นะครับแซ
ครับ อ่ะ
งบัลแกเรียแซงเกาหลีแซงฝรั่งเศสขึ้นมาก่อนด้วยค่าคะแนน ratio ที่ดีกว่าเพราะว่าเกมที่แพ้เรามีได้1เซตมาถึง2เกมนะ
อ่ะ อ่ะ
นะครับ แล้วเกมที่ชนะเราชนะ 3-1
อืม อันนี้เราจะแซงเบลเยียมกลับไปใช่ไหมเพราะเบลเยียมไม่มีเกมในช่วงเนี้ย
แต่ว่าพวกนี้ เขา ยังไม่ลงสนามเบลเยียมเขาก็จะอยู่ในนี่ของเขาไงใน AVC ในเขาเรียกว่าอะไรรายการถ้าเป็นที่ยุโรปเขาก็ FIVB World Challenge ป่ะ
อ่าอ่า
นะครับเขาก็จะอยู่ในรายการของเขา
เป็น อยู่อ๋อแต่เขายังไม่มีโปรแกรมใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะเล่นกันหลังจากที่VNL จบ
อืมอืม
เพื่อที่จะเลื่อนชั้นกลับขึ้นมา
ก็เนี่ยประเด็นเรื่อง timing ในการแข่งขันน่ะเวลา time zone น่ะโอเคเรากลับมาแล้ว แต่อีกจุดหนึ่งที่พี่ก็เห็นว่ามันดีมากยิ่งขึ้นคือการสื่อสารที่ดีกว่าในสัปดาห์แรก
ครับ ใช่ใช่ แล้วดูน้องๆเล่นดูมีความสุขกว่าเซตแรกอ่ะ
แล้วพี่เห็นอย่างหนึ่งนะ
กว่าในสนามแรก
คือวันนี้โค้ชยะไม่ตะแบง
ครับ
ไม่ตะแบงเรื่องอะไรวะ ไม่ตะแบงเรื่องน้องบีม
ครับ อ่า
ถูกไหม
ครับ
เพราะว่าคือหลายคนอาจจะบอกว่าน้องบีมอ่ะ ตีไม่ค่อยดีเลยนะแต่บีมเนี่ยเป็นคนตีชัวร์นะไม่ได้ตีแบบ
อืม
overpower ถูกป่ะไม่ได้แบบตีแบบอุ้มหายอะไรเงี้ยคือเป็นคนตีชัวร์
คือถ้า จังหวะที่เข้ามือเต็มๆไม่ต้องที่เรียกว่าโล่งมากก็ได้เขาสามารถทำคะแนนได้คือมีบล็อกก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่ามันต้องเข้าจุดโฟกัสที่เขาจะตีจริงๆอ่ะแต่ว่าถ้าให้ตีบอลแก้บอลอะไรผมว่าบีมจะไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่นักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
อืม
แล้วใครบอกว่าเจ๊บิ่มเล่นไม่ดีวันนี้เจ๊บิ่มเล่นดีนะ
อืม
ไหนดูเจ๊บิ่ม
กลับมาได้กลับมาได้
เฮ้ยเจ๊บิ่ม11 แต้มนะ
เขา 11แต้มแต่มีช่วงที่ error เยอะไงพี่แชมป์ตีติดเน็ตตีติดบล็อกแล้วก็เกมรับเสิร์ฟมีปัญหาอยู่ช่วงนึงแต่ว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ
อืมอืมอืม
ช่วงเวลาสั้นๆที่มีหลุดออกไปแต่ว่าก็ถือว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้
สุดยอดโคตรสุดโคตรสู้กระดูวินของจริงอ่ะแบบโอ้โหเหลือจะเชื่อมาก อ่าเต็ม10ให้เท่าไหร่นี้เกมนี้
อุ้ย10เลย เพราะว่า
เฮ้ย
ผมฟันไปว่าแพ้3-0ชนะ3-1ไม่ให้10ให้ผมให้เท่าไหร่
<laughs> เออ เหมือนที่พี่ต้องทักมาเลยบอกว่าวันนี้มันแน่แชมป์มาจริงว่ะมาจริงว่ะ
วันต่อ วันศุกร์ที่31เนี่ยก็ 3-0 เหมือนกันแต่เป็นเราที่ชนะฝรั่งเศส 3-0
อ๋อเดี๋ยวเกมพรุ่งนี้พัก1วันใช่ไหม
เล่น 11 อุ้ยวันนี้วันอะไรพัก2วันเลยพี่แชมป์
28วันนี้28
แข่งอีกที31เลย 11:30 นมันเร็วอย่างวะ
อ่า
อ๋อแข่ง 11:30 นเลยใช่
เจอใช่ใช่เจอฝรั่งเศส11โมงใช่11 โมง
เป็นฝรั่งเศส ครับ
โหได้2เกมน่าจะพลังใจกลับมาเยอะขึ้นเยอะ
ใช่แล้วที่เหลืออีก2ทีมเราจะต้องเจอใครผมขอดูโปรแกรมก่อน สนามนี้
เจอจีนกับบราซิลไง
อ๋อโอเคปล่อยไป <laughs> ไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่แน่อาจจะล้มจีนที่มาเก๊า <laughs> เออ
เออเออ เออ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 แต่จีนมีแพ้แคนาดามาเหมือนกันนะสนามแรกนะ
ใช่ใช่
นะฮะ เออแต่ว่าผมก็งงจีนนะ
โดมินิกันนี่เขาชนะแคนาดามานะ
ชนะเซอร์เบียชนะแคนาดาชนะเซอร์เบีย
เออ
ก็เล่นอย่างนี้ไม่ได้ชนะแคนาดาได้นะ
ก็ถึงบอกว่าสัปดาห์แรกทำไมไม่เอาโดมินิกันมาเจอเราก่อนวะ
เราอาจจะแพ้พี่แชมป์ <laughs> เจอเรา
<laughs>
คงเราพร้อมแพ้ทุกทีมเลยอะวันสัปดาห์แรกอะนะครับเออ
เออ
นะฮะ
เดี๋ยวดูคอมเมนต์แต่ละท่านหน่อยครับตอนนี้อ่ะเราวิเคราะห์หลังเกมแล้วเดี๋ยวดูคอมเมนต์หน่อย
ที่ เอาว่ามา ว่ามาว่ามาว่ามา
หน้าตาเจอกับอะไรครับ หน้าตาเจอฝรั่งเศสเกมหน้า เล่นดีกันทุกคนเลย
ครับน้อง ฝรั่งเศสเป็นน้องใหม่นะครับเล่นในรายการนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลหญิงของเขานะครับ ขึ้นมาจากโปรชาเลนจ์
อ๋อ คุณพิธพานบอกว่าพัก2วันเจอฝรั่งเศสได้ทุบ 3-0 แน่นอนนะครับ
ครับผม
ก็อย่างเงี้ยผมว่า
เอ๊ะวัน คุณก่อนคุณก่อน
ผมว่าเสียดายเกมเกาหลีไง
ครับ ใช่ก็ย้อนกลับไปก็เสียดายเกมเกาหลีแล้วก็เกมกับเซอร์เบียก็น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยวันที่เจอเซอร์เบียวันนั้นเนี่ยเราอยู่ในเกมที่ผมว่าสู้ได้เลยอะถ้าเอาตัวผู้เล่นมายืนเทียบกันยังไม่ต้องแข่งอะผมว่านะแต่ว่า
เออ ใช่
เราดันไปหลุดเซตที่2แล้วมันทำให้สภาพจิตใจของเรามันแปรปรวนไปถึงเซตที่3ไง
ใช่ใช่ใช่
นะครับ เซตที่3ผมจำได้ว่ามันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราขึ้นไปนำเขาแล้วนะในช่วงแต้มที่16แต้มที่17อะแล้วเขาก็ได้แต้มชุดคืนเหมือนกันหลังเวลานอกเราก็เลยแพ้ไปแต่เซตที่2อะชัดมาก 23-19 นะครับแล้วเราก็ขึ้นไปได้
อืม
set point อีกไม่ต่ำน่าจะต่ำกว่า2ครั้งอะแต่เราปิดไม่ได้เอง
อืมอืม
นะครับ
พี่รอสบอกพี่โรลี่บอกว่าจีนปีนี้ไม่ค่อยตึงมากแต่บราซิลตึงจัดเลย
ฝรั่งเศสเป็น ไม่หรอกจีนไม่ผมว่าวันที่แพ้แคนาดาที่ผมว่าจีนเนี่ยมีปัญหาการเจอแคนาดานะเพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่แพ้แต่วันที่จีนเจออเมริกาทุบแล้วทุบอีกนะพี่แชมป์
เออ
แปลกเหมือนกันมันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนี่มันก็พิศวงเหมือนกันผมเห็นทุกปีเหมือนกันนะไอประเภทที่ว่าชนะอันนี้แล้วก็อยู่ดีไปแพ้อะไรก็ไม่รู้อะไรแนวๆเนี้ย
เออ คุณทิสาบอกว่าตอนโค้ชเปลี่ยนโมเมลงมาท้ายเซตเสิร์ฟติดเน็ตแอบมีใจเสียนิดๆแต่กลับมาได้ดีใจ
นะครับ โอ้โมเมเป็นคนเสิร์ฟที่วัดอยู่แล้ว นะครับ
เขาเป็นคน power serve แรงเนาะ
ถ้ามัน เขาถ้ามันเสิร์ฟแล้วมันข้ามตะข่ายไปอ่ะคู่แข่งก็อาจจะเปิดเกมลำบากนิดนึงเพราะเราแต้มเราขึ้น match point ไงมันไม่ใช่เรื่องเสียหายไงเราไม่ได้ save ไงเราอยู่ในเกมที่เราต้องปิด นะครับ
สัปดาห์ที่1พร้อมแพ้ทุกทีมอย่าว่าไป <laughs>
ครับ
หัวใจจะวายนะครับ สัปดาห์ที่1 8 เต็ม 10นะคุณป๊อปบอกมาไม่คิดว่าฟอร์มจะมาไวขนาดนี้พวกเราก็งง คือจริงๆอะฟอร์มมันมาแล้วแต่ว่าสัปดาห์แรกอะการเปลี่ยนตัวการอะไรมันยังไม่ค่อยลงกันเท่าไหร่ไง แต่ถ้าสังเกตดูเกมเนี้ย โค้ชยะไม่ค่อยขยับเยอะนะ เหมือนที่มิกบอกเลย
เออผมก็อย
เปลี่ยนมากสุดในเกม2ตัวอะ
ากรู้เหมือนกันมันพิสูจน์ได้เห็นกันแล้วนะว่าพลังของมวลมหาประชาชนมันก็ส่งไปถึงเขาเหมือนกันนะเขาก็ฟังอยู่เหมือนกันนะดูอยู่เหมือนกันนะ
เขาฟังคอมเมนต์อยู่แล้วเดี๋ยวนี้โลกมันคอมเมนต์นิกพี่บอกให้สากลอย่างนี้คอมเมนต์สำคัญมากนะเว้ย
อืม อืม ครับ
การตัดสินใจอ่ะจริงๆจริงๆเดี๋ยวนี้สื่อเล่นคอมเมนต์หมดแล้วนะสื่อต่างประเทศอ่ะเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นการ
<laughs> เหรอ แล้ว
direct โดยตรงเว้ยมันมี feedback มาเลย
อื ม เทนฮากเล่นไหมเทนฮาก
get ป่ะมันจะไปนั่ง ฮะ
เทนฮากเล่นไหมเฟซบุ๊ก
<laughs> ไม่เกี่ยวกับชนะเนี่ยคือพูดแบบนี้
อ๋อเหรอโอเค
ยุคสมัยเนี้ยอย่าไปบอกว่าโหคอมเมนต์มีผลขนาดนั้นคือยุคสมัยเนี้ยมันเท่ากัน
เออ
get ป่ะ
อืมครับ
feedback ยิ่งเร็ว คนทำงานยิ่งต้องตอบรับกับตอบโจทย์
ครับ
จะมามัวต่อต้านว่าเฮ้ยมึงเป็นใครว่ามาว่ากูไม่ได้ เดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเท่ากันหมดสื่อต่างประเทศเนี่ยเล่นเรื่อง
อืม ครับ
feedback เยอะมากเพราะว่า
อืม
เมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีมันเป็นสื่อสารทางเดียวไงผลงานแย่ขนาดไหนมึงด่าขนาดไหนได้มากสุดคือสื่อเขียนด่าแต่วันนี้
ครับ
feedback สำคัญพูดเลย ไม่งั้นน่ะ ถ้าเราแบบยังเมินเฉยมึง feedback เถอะแบบนั้นเราไม่ได้พัฒนานะเว้ยแบบนั้นเราถอยหลังลงคลองถูกป่ะ
อืม ครับใช่ ต้องเปิดใจบ้างอะนะไม่ใช่ยึดมั่นแต่แบบแนวทางของตัวเองอย่างเดียว
มันจะบอกว่าเปิดใจบ้างไม่ได้เว้ยวันนี้เราทำงานโดยบนอยู่บนยอดดอยไม่ได้แล้วเว้ยนิกอันนี้คือเรื่องจริงของโลกยุคใหม่
ครับ
เวลา บางคอมเมนต์เนี่ยเขาอาจจะมีการแบบ พิมพ์มาแล้วมันอาจจะเป็นจุดบกพร่องของเราก็ได้นะอันนี้ยอมรับจริงๆ
ครับ
แต่บางคอมเมนต์อาจจะแบบถ้าด่าเกินไปโอ้ก็อีกแบบนึงแต่บางคอมเมนต์เนี่ยเขาจริงใจกับเรานะยิ่งคอมเมนต์อวยเนี่ย
ครับ
เราดีใจนิดนึงได้แต่ถ้าคอมเมนต์ด่าเนี่ยหรือคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยต้องอ่านเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้นำมาปรับปรุงแก้ไข
อืม
เราจะมาอยู่กับคอมเมนต์ที่ชมเราอย่างเดียวไม่ได้เว้ยอันนี้พูดจริง
ครับ อืมครับ
อันนี้คือเรื่องปกติของโลกปัจจุบันเลยเพราะว่า ด้วยโซเชียลด้วยอะไรมีอิทธิพลจะบอกว่าเฮ้ยไม่มีอิทธิพลไม่ได้มีหมดทุกคนเขา
ครับ
มันเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเราดูทีวีอ่ะ ไอช็อตไอฉากเนี้ยไม่ดีอ่ะเราด่าไม่ได้ไงแต่เดี๋ยวนี้มันสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เลย มันก็เป็นการทำให้เราโตได้เร็วขึ้นด้วยนะ
อืม ครับ ขอบคุณมากครับ
คุณค่าทางจิตใจขอหน่อยขอคอนเซปต์ช่องบิ๊กแชมป์หน่อยบอกว่าอย่าประมาทฝรั่งเศสฝรั่งเศสไหวไหมเราสู้ไหวไหม
3-0
เฮ้ยแหมตอนเข้ารายการเนี่ยโดมินิกัน 3-0 ยังจำได้เลยนะ
3-0 3-0โอ้โห
เหรอ
ผมเทียบจากฟอร์มที่อยู่ในสนามแรกไงมันไม่น่าจะดีขึ้นผิดหูผิดตาเร็วในระยะเวลาแค่7วันไง แล้วโดมินิกันน่ะโดมินิกันเขา
ใช่ไหม
คือถ้าเราไม่นับปี2022คือเราแพ้เขามา6ปีนะพี่แชมป์ แพ้เขามา6 ปีติดนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้เล่นขุมกำลังเขาก็ชุดเดิมหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าคือกีฬามันเป็นอย่างนี้จริงๆวันนี้เรา
เออ
on form จริงๆแล้วเขา drop form จริงๆฟอร์มเขา drop
อืม ยุคที่ขับเคลื่อนด้วยคำด่ามันจะว่าเป็นคำด่าไม่ได้เพราะบางคนน่ะเขาติให้มันแบบเกิดความเปลี่ยนแปลงไง <laughs>
ครับ
นี่คอนเซปต์ช่องพี่นิก แพ้เป็นพระชนะเป็นอวย
อ๋อครับผมคุณเป้เขารู้นะ
<laughs>
เออ นะฮะ
ได้รุ่นน้องช่วยมากถึงชนะเยี่ยม วันนี้นุกนิกเล่นดีว่ะวันนี้นุกนิกเนยก็ทำหน้าที่ได้ดีนะในการเดบิวต์อ่ะพี่ชอบนะ
ก็ได้ลงเพราะว่าเซต2คือช่วงนั้นคะแนนเราห่างแล้วก็คงจะให้ลงมาสัมผัสเกมแหละพี่แชมป์ก็จะเห็นว่าพอเซต3เซต4เนี่ยคะแนนเราอยู่ในเกณฑ์ที่เรามีโอกาสปิดหรือว่ามันสูสีก็จะไม่ได้ลงมา
ใช่ใช่ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมเชื่อว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยมีความสุขแบบชัดเจนนะครับ
ครับ น่าจะมีความสุข
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะครับทุกสติ๊กเกอร์ที่ส่งเข้ามาในวันนี้ด้วยวันนี้สติ๊กเกอร์3ใบนะโอ้โหแล้วเป็นของพี่
เฮ้ย
เคหมดเลยนะครับนะก็จะเป็นค่าขนมของน้องนิกเนี่ยแหละฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับผม
เวลาชนะก็ชมกันบ้างนะเฮ้ยไม่ใช่เมื่อคุณต้องมีความไอ้นี่กันบ้างนะไม่ใช่ว่าคุณแพ้คุณเวลาด่าคุณด่าได้ชนะคุณก็ต้องให้เครดิตให้เกียรตินักกีฬาแล้วก็ทีมงานโค้ชของทีมชาติไทยด้วย
ใช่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 นี่คุณเอสเอตกิบอกว่ามีบางกลุ่มติเพื่อด่าบางกลุ่มติเพื่อก่อชมเพื่ออวยชมเพราะสมควรชมนะก็มันแล้วแต่แต่ละทั่วเพศมีหมดนะครับในโลก
ครับ
ปัจจุบันนี้วันนี้ ไม่ว่าคุณทำอะไรอ่ะคุณต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะ
ครับ ได้ครับ
อ่ะประมาณนี้แล้วกันรบกวนน้องนิกเยอะมากเดี๋ยวเกมหน้าจองตัวเลยนะเจอฝรั่งเศสอ่ะ
ผม เดี๋ยวก่อน ผมแจ้งโปรแกรมเพิ่มนิดนึงนะพี่แชมป์นะวันนี้เดี๋ยว
ครับ
6:30ก็จะมีบราซิลกับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะไม่มีละจะไปมีช่วงเช้ามืดเลยที่อเมริกาคือโปแลนด์กับเซอร์เบียตี 4แล้วก็แคนาดากับอเมริกา 7:30
ครับ
ในข่าวของค่ำคืนนี้ส่วนเราพัก2วันนะครับว่ากันอีกทีวันศุกร์เลย
ครับ ครับผม
นะครับ หมาเห่าใหญ่แล้วอ่ะ
อุ้ยหมาเห่าแล้ว
มา
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกแชร์นะครับวันนี้ความสุขของเราชาวเชียร์วอลเลย์บอลนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเราเดี๋ยวเรามีนัดกันนะครับไทยเจอกับฝรั่งเศสมาเชียร์กันมันๆขอบคุณน้องนิกด้วยนะครับวันนี้
ครับ ครับ ได้ครับผม
เราทั้งสองคนลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย